สวัสดีครับวันนี้ร้านไฮโลช่างเชียรสมุทรปราการนะครับ ก็จะรีวิวนะครับ ถ้าสั่งของร้านไฮโลช่างเชียรเราก็จะส่งเลยนะครับ เราจะส่งข้างๆเลยนะครับ อันนี้ก็รีวิวหน้าร้านให้ดูนะครับ ส่วนร้านไฮโลช่างเชียรก็ส่งของเก็บเงินปลายทางนะครับ เราจะส่งทางไปรษณีย์เคอรี่หรือแฟกซ์ก็ได้นะครับ เราก็จะครบวงจรนะครับครบวงจรนะครับ หน้าร้านเราแบบนี้นะครับ โอเคนะครับถ้ามาร้านไฮโลช่างเชียรก็แวะมาชมดูนะครับ ก็ส่งเร็วทันใจนะครับ นี่นะครับ เราก็รับส่งนะครับพรบ กรมธรรม์ต่อภาษีหรือกรมแรงงานต่างด้าวก็ ส่งพัสดุด่วนหรือทั่วไทย EMS แบบนี้นะครับ ต่างประเทศก็โอเคนะครับ รับส่งหมดนะครับ ร้านไฮโลช่างเชียรสมุทรปราการนะครับ มีหน้าร้านนะครับ ส่วนทางเรามีหน้าร้านนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็แวะมาชมได้นะครับโรงพยาบาลเปาโลอำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับ ร้านอยู่ฝั่งตรงข้ามปากซอย7ทรัพย์บุญชัยนะครับ ท่านใดมาไม่ถูกก็จับ GPS มาเลยนะครับ นี่นะครับ จับ GPS มานะครับ แวะมาชมแวะมาดูหน้าร้านได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ติดกับร้านตัดผมนะครับ ตะวันวินเทจนะครับกับร้านไฮโลช่างเชียรนะครับ แล้วก็ร้านไปรษณีย์ส่งแฟกซ์ส่งเคอรี่ส่งอะไรเรารับส่งหมดนะครับ ท่านใดสนใจหรือยังไงก็แวะมาชมร้านไฮโลช่างเชียรนะครับ 0890042574 นะครับ ID ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับ อีกเบอร์หนึ่งก็ 0890042574 นะครับ ID ไลน์ก็ BUNCHU1111 ครับ 14 ตัวนะครับ ยังไงก็ช่วยกดติดตามและ Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ